สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์รีวิวค่ะ คันนี้ค่ะ Forza สองพันยี่สิบสาม นัดกันไว้ค่ะ เข้ามาติดตั้งชุดไฟสปอร์ตไลท์ค่ะ ตัว สี่สิบ วัตต์ ตำแหน่งใหม่ที่ลูกค้าไม่มี crash bar มานะคะ จะติดตั้งตำแหน่งขยับที่ออกมาใหม่หน่อยหน่อยหน่อยนึง พี่ขวัญก็ดีไซน์นะคะ
อ่าก็มีสองสองตำแหน่งให้เลือกอันเนี้ย
เป็นประมาณนี้ อ่าแต่ตอนนี้ค่ะเราไม่ได้รับประกันแล้วเนาะไม่ว่าลูกค้าจะโหลดมาหรือไม่ได้โหลดมาให้ให้ให้เหตุผลแบบนี้ค่ะหนึ่งการขับขี่ใช้งานลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนวันที่มาติดตั้งไม่ได้ซ้อนมาแล้วก็ไม่ได้ติดกล่องหลังมานะคะน้ำหนักมันก็เบานะแต่ว่าพอพอติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีการมีการไปซ้อนแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไปติดกล่องหลังเพิ่มอะไรเงี้ยเพิ่มน้ำหนักเข้าไปสองค่าของน้ำมันเอ่อโช้คหน้าค่ะเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะเวลาเอ่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยการใช้งานขับขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยค่าน้ำมันโช้คก็มีการหมดอายุมีการเสื่อมได้เนาะสามก็คือว่าสถานการณ์จริงเวลาที่ลูกค้าไปเจอบางทีมีการเบรกจึกเอยอะไรเอยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะรับประกันตัวบังโคลนได้แต่ตัวชุดไฟสปอร์ตไลท์เนี่ยของเราเนี่ยรับประกัน
มีลึกกับไม่ลึก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ห่างแน่นอนนะแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าไม่แน่มั่นใจว่าโดนนะแล้วก็ไม่โดนใช่
คือสถานการณ์จริงอ่ะเราไม่รู้ไง
ก็ลึกอยู่ครับผมช่วงลึกอยู่ก็ห่างประมาณสามสี่นิ้วอะนะก็
อ่าอ่าแต่เราจะเรียนแจ้งลูกค้าอ่าเราจะเรียนแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้รับประกันนะตัวบังโคลนถ้ากรณีนี้เพราะมันไม่มีทางเลือกอ่ะเนาะหนึ่งมันไม่มี
พิจารณากันแล้วกันนะ <laughs> ใช่ ใช่ใช่
crash bar ตำแหน่งนี้แล้วก็สองก็คือบางคนก็ไม่ชอบเกาะที่โช้คเพราะว่าบางทีมันสั่นอะไรอย่างนี้นะอ่าเรามาดูลำแสงของ
อืม ใช่ อันนี้ดีกว่าซิ่งซิ่ง
สี่สิบ วัตต์นะคะนี่นะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชิญด้านหลังก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนู
ดูอะไรดูอะไรเดียวพี่
เดี๋ยวหนูอธิบายทีเดียวเนาะอ่าตรงตรงกลางตรงกลางปิดนะคะพี่เปิดขีดเดียวขีดเดียวคือสีขาวไฟต่ำนะคะเปิดสีขาวอยู่ค่ะมีรถเบียดมารถตัดหน้ามาแบบช่วงพี่กลับรถอย่างเงี้ยบางทีชอบมีรถเบียดมาเงี้ยพี่สามารถกดที่ไฟสูงได้เลยเนี่ยไฟสูงเนี่ยค่ะไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบเห็นไหมคะจะขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองเนาะหรือถ้าเกิดว่าพี่ฝนตกหรือไป
ต่อนี่เลย
touring ไปอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยเอ่อมันมืดนะคะพี่สามารถกดลำแสงนี้ค้างได้เลยนะคะเป็น
จะเป็นวอร์มไว้เลยครับ
warm white คือจะขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองอย่างนี้ชัดเจนเนาะนะคะรถสวนมาปิดให้เขานะพี่นะตรงกลางปิดค่ะพี่สีเหลืองนี่แหละสำคัญสีเหลืองคือไฟสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแนะนำใช้กลางวันทำความเร็วนะมีคอมเมนต์หนึ่งในลูกค้า TikTok เอ่อบอกว่ารบกวนตั้งไฟให้ต่ำหน่อยนะคะจากผู้ใช้งานจริงก็เลยจะเรียนแจ้งลูกค้าแบบนี้ว่าเบื้องต้นนะคะทางร้านเราจะตั้งไฟให้ต่ำกว่าไฟหน้าเป็นมาตรฐานไปก่อนนะคะหลังจากนั้นลูกค้าใช้งานจริงกลางคืนเนี่ย
นึงแต่ที่บอกว่าแยงตาน่ะนั่นคือเราเปิดสาธิตให้เขาดูว่ามันเป็นภาพนิ่งว่ามันเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งมันก็สูงว่าแยงตาแต่เราไม่ได้เปิดตอนรถสวนมาเราเปิดเป็นภาพนิ่งเราใช้ตอนที่ไม่มีรถนะพี่นะตอนที่มีรถพี่ใช้สีขาวนะอ่าไม่ใช่ว่าและอีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ที่ความใจกล้าของลูกค้าแต่ละคนด้วยนะกูไม่สนชาวบ้านไกลกูมีไฟกูเปิดไงปุ๊บในอีกเลนหนึ่งเป็นรถชาวบ้านเขากูไม่สนใจเพราะกลับบ้านไปกูไม่เจออยู่แล้ว
อ่า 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 ใช่ อ่า อ่า ใช่ค่ะ อ่า คือมันการใช้งานของลูกค้าไม่เหมือนกันอ่า
แต่ละคน <laughs> โอเคใช่พี่ผมพูดถูกไหมโอเค
มันพี่จะมาว่า พอจะว่าคนติดตั้งไฟไม่ได้ค่ะแต่ว่าคือการระบบการใช้งานของเราอ่ะเป็นแบบนี้นะคะเราอธิบายชัดเจนแล้วว่าอ่ะ
อืม เหมือนกูใส่ท่อสูตรอ่ะคุณเข้าที่ชุมชนอ่ะบางคนให้กูเกรงใจไว้แต่พาเขามากูก็คกอไปบางคนไม่รู้ว่ากูแม่งปาดไปเลยอ่ะนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันขับรถนะโอเคคลิปนี้
อ่า อ่า อ่า
กระจ่างเลยนะโอเค
อ่านี่นะคะ ก็สีเหลืองคือไฟสูงจะบอกทุกคลิปเลย แนะนำใช้กลางวันทำความเร็วหรือว่าที่มืดมากๆก็สามารถกด park ไฟได้เช่นกันพี่ หรือถ้าพี่ไม่เปิดไฟกลางวัน พี่ park ไฟได้เลย กรณีที่พี่แบบโดนเบียดมาโดนอะไรมาเนาะได้เหมือนกันนะ เป็นประมาณนี้โปรโมชั่นแตร สวิตช์อยู่ด้านนี้ค่ะ อ่า เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ เราก็ชี้แจงกันไป ใครคอมเมนต์มาแบบไหน เราก็อธิบายให้ฟังค่ะว่าการติดตั้งไฟแล้วเนี่ย เราติดตั้งเพื่อไม่ได้การไปแยกแยงตาใคร เราติดตั้งเพื่อเราส่องนำทางเราเองนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ร้านร้านติดตั้งไฟเนี่ยก็คือเป็นเป็นสื่อกลางค่ะ หมายความว่าเราก็รับติดตั้งไฟประมาณนี้แล้วค่ะ สุดท้ายลูกค้าต้องไปปรับไปแต่งไปอะไรเองนะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ